สวัสดีค่ะ เราจะไปต่อกันที่ราศีตุลธาตุลมค่ะ 12 ราศีค่ะ คนโสดและคนมีประเด็นค่ะ วางแผนกันล่ะนะคะ วันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2565 ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะที่คนโสด คนโสดมีคู่แล้วค่ะ มีเกณฑ์ได้พบรักพบคู่ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ทำมาค้าขายร่วมกันค่ะ จริงจังตั้งใจมาก วางแผนทำการค้าร่วมกันค่ะ งานออนไลน์งานทางไกลนี่สำเร็จนะคะ มี ญาติมิตรบริวารมาร่วมการงานกันนะก็ได้เป็น The Star เลยนะคะ Work from Home สดใสค่ะ การลงทุนนะคะ การค้าค่ะ พวกคู่ก็คนอ่อนวัยกว่าคุ้นเคยกันแล้วญาติมิตรบริวารก็คุ้นเคยกันค่ะ สมดุลลงตัวกับชีวิตนะคะ อันนี้ตั้งแต่ราหูย้ายเลยนะมีชื่อเสียง คู่ก็ได้พบคู่ นำพาความหวังใหม่มาให้นะคะข่าวดีที่รอคอยได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ การลงทุนกับทางไกล ค้าขายต่างถิ่นแดนไกลนะคะเดินทางโยกย้ายก็มีการเงินเข้ามา กับงานออนไลน์ดีมาก ได้พบการเงินและตนเองนะการเปลี่ยนแปลง การงานยินดีรับใช้ในการงานบริการ ก็ได้ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะข่าวดีที่รอคอยนะคะการงานก็ work from home สดใส ได้ลาภผลกับงานทางไกลดีมากค่ะ เป็นผู้ เชี่ยวชาญในงานนะคะ คนรักแล้วก็ตนเองผู้บริหารที่เข้มแข็งงานออนไลน์งาน Import Export ดีมากนะคะก็ได้พบกับผู้มีประสบการณ์ผู้ใหญ่มาร่วมลงทุนร่วมกันค่ะ งานเกี่ยวข้องนะอนุรักษ์นะธรรมชาตินะคะอยู่ใกล้กับสายลมแสงแดดนะคะดีมาก เป็นผู้มีประสบการณ์ค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งค่ะคนโสด ไปเจอใครไปเจอคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ คนเก่งมาเจอกันค่ะ ฐานะตำแหน่งการงานได้เลื่อนขั้น ดูแลหน้าที่การงานของตนเอง อีกฝ่ายหนึ่งนี่เขาก็ ใครเห็นแล้วก็อยากจะร่วมงานด้วยนะคะเป็นคนเก่งจริงจังตั้งใจนะคะนะมี บุคลิกสองมุมเลยค่ะคนโสดมาเจอกันเคียงข้างกัน จริงจังแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่การงานขยายผลการงานออกไป สุขภาพดีค่ะ ก็ได้พบการเปลี่ยนแปลงนะเช้งไม่มีอะไรมาแล้วไม่ไปนะไม่มีอะไรที่แน่นอนก็ไม่ประมาท นะอันนี้ก็อีกฝ่ายหนึ่งคนรักของชาวตุล ก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะจริงจังพูดน้อยต่อยหนัก คนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะเป็นคนรักนะแม้จะอ่อนวัยกว่าก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิต ได้สืบทอดมรดกมาค่ะก็ได้พบกับ การงานที่เกี่ยวข้องกับการได้ถ่ายทอดวิชาการแพทย์ค่ะยิ่งดูแลผู้คนให้หายเจ็บป่วยไข้นี่ดีมาก ก็จะมีการเงินมั่นคงค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในงานที่แตกฉานนะคะ นะได้รับมรดกสืบทอดมาจากบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะเกิดการเงินรายได้มั่นคงค่ะ ชาว ตุลเองนะคะคนโสดก็ได้พบรักกับคนทางไกลนะคะ พบแล้วก็เป็นคน จริงจังตั้งใจบริหารการงาน คู่ทางไกล โดยเฉพาะการงานเกี่ยวข้องกับ งานที่ช่วยผู้คนให้หายเจ็บป่วยไข้นี่ก็ จะดีมาก ได้การเงินจากการงานเลือดลมแข็งขันขยันนะคะ คู่อีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็เป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย รู้แจ้งสัจธรรมของ ชีวิตและความรู้นะคะก็ไม่ประมาทอันนี้ เตรียมพร้อมนะ ตั้งแต่ ที่มาร่วมจะเจอกับชาว ตุลคนโสดนะคะ ร่วมกันวางแผนค่ะว่า ไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะคะ ชีวิต ก็จะพบกับเช่นการเปลี่ยนแปลงนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา ก็เตรียมพร้อม ทุกลมหายใจที่ยังมีอยู่นะคะ คำแนะนำค่ะให้กับ คนโสดค่ะมาพบกับคู่ ที่ คิดอะไรนะคะใจตรงกันค่ะ คำแนะนำนะคะ มาพบกับคนรับผิดชอบในการงานนะคะนะ ใจตรงกันมาก ขยันหางานฐานะการงานนี้ ประสบความสำเร็จขยันหางานสู้งานไม่เกี่ยงงานนะโชคดีขยันหางานนี้ก็ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยความเข้มแข็งนะคะ คนโสดเนี่ยนะ ปรารถนาสิ่งใดลงมือทำนะคะความอยากได้ยังมีอยากเป็นอะไรก็ลงมือทำก็สำเร็จนะการเงินมั่นคงเป็นเศรษฐีไปแล้วนะคะ มั่นคงทั้งธุรกิจเล็กๆและครอบครัวคนรักนะคะ ตนเองนะคะ ตนเองค่ะไปเกี่ยวข้องกับอสุรินราหูการลงทุนมีความเสี่ยงเสี่ยงแล้วกับคู่นี้ก็ถูกใจกันมาก ร่วมด้วยช่วยกันนะคู่นี้ก็ได้พบคู่ทางไกลนะเลือดลมแข็งขันขยันดีตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ได้เป็นที่พึ่งของคนรักแล้วก็ครอบครัว ที่มาร่วมลงทุนค้าขายการเงินก็ได้มาจากการงานที่เกี่ยวข้องกับ งานที่ได้มาอยู่เบื้องหลังนะผู้บริหารจัดการนะคนรักก็ได้ทำการงานเป็นกองเชียร์สนับสนุนคนรักนะคะ เชี่ยวชาญชำนาญในงานที่แตกฉานนะคะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรก็ลงมือทำก็สำเร็จทั้งการเงินมั่นคงนะคะ การเงินนะคะ กับตนเองนะคะก็ได้พบคู่คนไกลมาร่วมด้วยกันลงทุน ก็ได้พบกับความมั่นคงของ ชีวิตการงานนะคะธุรกิจเล็กๆนี้สำเร็จค่ะ ยินดีกับคนโสดนะคะ ราหูมาให้คนนะคะได้พบคู่ค่ะชาวคนโสด ได้ลาภจากทางไกลค่ะ Release ปล่อยวาง let it go นะ สิ่งเก่าๆจบไปแล้วค่ะ เดินหน้าต่อไปอย่างเดียวเท่านั้น สวยหล่อมาเจอกันค่ะ เกรซ จิตใจดีมีเมตตาก็มีแต่คนอยากเข้าใกล้ชิดนะคะ ทั้งคู่เนี่ย คู่เหมาะกันเลยค่ะ คู่สวยและหล่อและจิตใจดีค่ะ เป็นผู้ให้นะคะ ยินดีรับใช้บริการ รับผิดชอบตนเองก่อนนะ ปูเตียงนอนตนเองก่อนที่จะ ไปทำอะไร ให้กับคนอื่นๆนะคะ คือการรับผิดชอบชีวิตตนเองก็แบ่งปันกับ Service Mind ค่ะ ยินดีรับใช้เป็นผู้ให้และบริการด้วยใจรักค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ที่คนมีประเด็น เชี่ยวชาญในงานค่ะไม่จนค่ะ ขยันหาเงิน ขยันขยายออกไปค่ะงานนะ มั่นคงแล้วค่ะ มีเก็บออม คิดจะลงทุนต่อไปสำเร็จ ข้ามชาติเลยค่ะ งานออนไลน์งานทางไกลนะมั่นคง พบครอบครัวมั่นคง ลาภใหญ่นี่ก็ มีครอบครัวค่ะ คนมีประเด็น มีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนคนอ่อนวัยกว่านะคะ ได้พบคู่แท้รักแท้มีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างถิ่นค่ะ มั่นคงผูกพันกันนะ คนสติปัญญาสมองดีพอใจในสิ่งที่มีก็มีบริวาร มากมายนะคะ แวดล้อมไปด้วย นำผล งานและการเงินรายได้มาให้ได้อยู่กันจนแก่จนเฒ่าค่ะได้คนอ่อนวัยกว่ามาเป็นคู่เคียงข้างกันนะคะ โชคดีที่สุดแล้วค่ะ นะ ขยันหาเงินนะคะ การเงินคือตนเองนี่ก็ได้ ร่วมลงทุนนะคะกับคู่นะคะ คู่นี้คือคนไกลเมื่อกี้มัน ชาวต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ ความอุดมสมบูรณ์มาเยือนนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนำมาให้เจอคู่แท้นะคะเนื้อคู่กันก็ได้แต่งงานนะอันนี้ก็ได้สร้างโลกของตนเอง ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็พอใจแล้วนะ เป็นคู่แท้กันค่ะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ ปุตตะมากมายมาเป็นคู่มิตร มาร่วมด้วย ส่งเสริมนะคะ สนับสนุนก็ได้พบกับ ความรู้ความสามารถเดินทางไปต่างที่ต่างประเทศนี่ง่ายได้นะคะ ด้วย ความอุดมสมบูรณ์มาเยือนในรอบ 30 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ 5 ธันวาคม 63 มาแล้วนะคะความมุ่งมั่นคงกับครอบครัวนะคะ เสาในเรือนเสาพันธุมีครอบครัวผูกพัน อสังหาริมทรัพย์นี้ก็ เกิดประโยชน์กับการค้าขายค่ะพบคู่ก็ได้พบคู่ ที่ผูกพันกันยาวนานนะจนแก่จนเฒ่า ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ อีกฝ่ายทำมาค้าขายหาการเงินรายได้เก่งค่ะมั่นคงมีเล็กๆเข้ามา คนแข็งแรงค่ะมีเกียรติและศักดิ์ศรีเคียงคู่กันค่ะ มีเกณฑ์ได้พบคู่เป็นผู้มีประสบการณ์เป็นแพทย์หมอพยาบาลผู้ยินดีรับใช้อบอุ่นอ่อนโยนค่ะ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะพบรักที่ถูกใจคนนี้ก็มีคู่เป็นชาวต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ การยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเนี่ยนะ ความรุ่งเรืองค่ะปรับตัว เข้าหาต่างถิ่นต่างที่ก็รอดปลอดภัยเป็นคนแคล่วคล่องว่องไวค่ะ งานนี้ก็ได้ทำการงาน work from home พบรักที่ถูกใจก็คนต่างถิ่นต่างประเทศ มีอารมณ์ร่าเริงนะคะ แคล่วคล่องว่องไวค่ะออกท่าออกทางชีพจรรองเท้าก็ได้พบคู่ที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะคู่เนี่ยก็เป็นเศรษฐีนะฐานะ มั่นคงได้ดีณต่างถิ่นต่างที่นะโยกย้ายบ้านโยกย้ายงานโยกย้ายคู่เนี่ยเขาก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งมา พบรักแล้วก็ได้แต่งงานกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะก็ได้มีการเงินมั่นคงค่ะ มีเล็กๆเข้ามาเศรษฐีแล้วค่ะนะ ก็ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะก็ได้พบคู่แล้วก็มีการเงินรายได้การลงทุนนอกถิ่นเกิดนะคะพบคู่นี่ก็มา ร่วมด้วยช่วยกันนะชีพจรรองเท้าไปไหนไปด้วยกันนะคะ ทางนี้ก็ชอบชีพจรรองเท้าไปสถานที่สวยงามนะคะได้พบนารีอุปถัมภ์นะผู้ใหญ่ผู้มีประสบการณ์ก็ สนับสนุนนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ พบกับ คู่ แท้นะคะเนื้อคู่ได้แต่งงานกันค่ะทั้งคู่เนี่ย แนวโน้มให้กับคนมีประเด็นนะมีประเด็นตรงไหนล่ะเนี่ย เกี่ยวข้องกับ ปุตตะนะคะบุตรหลานบริวาร ขยันนะคะขยันหาเงินได้เงินค่ะลงทุน ทั้งคู่นี่มาเจอกันขยันหาเงินก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีฐานะการเงินมั่นคงแล้วนะคะ ด้วยบุญบารมีนะคะการเงินก็ได้พบกับคู่ เป็นรุ่น ถ้าไม่เป็นรุ่นพ่อรุ่นพี่นะก็เป็นผู้มีประสบการณ์นะคู่นี้มีชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเป็นเศรษฐีนะคะ ขยันนะคะเลือดลมแข็งขันขยันเป็นผู้นำนะตนเองก็ได้ มาเป็นมิตรกับคนไกลได้ลงทุนร่วมกัน มาเป็นมิตรจริงๆด้วย แสวงหาความก้าวหน้าร่วมกันนะคะกับบุตรหลานบริวารแคล่วคล่องว่องไวชอบทำการงานกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋านะคะ มีปัญหาอะไรก็เข้าหานะเพศชายนะก็ได้พบกับการได้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาได้ ตนเองการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะก็ได้พบรักคนไกลเป็นคู่มิตรกันค่ะ รักนี้ก็รุ่งเรืองก็มาร่วมด้วยช่วยกัน เป็นผู้เสียสละนะคะคนรักนี่ก็ไปเจอคนสูงยาวเขาดี แตกฉานในการงานนะชาวต่างชาติต่างประเทศค่ะ ความรักสดใสรุ่งเรืองนะคะได้แต่งงานกันนะเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะทั้งคู่เนี่ย ก็ชอบมันเพียรนะคะเดินทางนะงานปิดทองหลังพระนะชอบมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมจงกรมนะก็ได้ ทำนุบำรุงนะให้ความสุขสงบมาเยือนนี่ก็ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับงาน สตรีนารีอุปถัมภ์นะมีเสน่ห์มีคนมารักชอบมากมายและเมตตานะคะ ก็ได้พบกับความรุ่งเรืองกับการค้าชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศค่ะดีมากเลยนะคะ รักนี้ก็ได้พบคู่ ที่เป็นผู้แตกฉานในการงานงานนี้ก็ได้ทำการงานเก่าแก่แล้วก็ชอบมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะคู่รักเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกันมีความก้าวหน้า ให้กับชีวิตค่ะ ให้คำแนะนำนะคะ ให้คำแนะนำกับคนมีประเด็นนะคะ forgiveness อโหสิกรรมนะคะเริ่มที่ตัวเรา อโหสิกรรม เกี่ยวข้องกับ การที่ได้มาเป็นผู้เสียสละนี่ก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพื่อ ความหลุดพ้นนะคะ ดีค่ะ Forgiveness healing เยียวยารักษาใจตนเองไม่มีใครกินยาเรา แล้วก็โปรยสิ่งเก่าๆไหลสู่แม่น้ำสายธารเย็นชื่นฉ่ำอันนี้มา เพื่อที่จะแบ่งปันนะคะกับสิ่งที่ตนเอง ได้มาแล้วก็แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตแล้ว ก็ปล่อยวางแล้วนะไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอะไรนะคะ มาเป็นผู้ให้ผู้เสียสละค่ะได้ทำงานสาธารณภัย ชอบหมั่นเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมคู่กับคนรักค่ะ สุขสงบสันติสุขและปล่อยวางนะคะ เกรซค่ะสวยรอสวยหล่อมาเจอกันนะคะ มีใครใครก็อยากจะเข้าใกล้ชิดเพราะมีความเมตตาค่ะ จิตใจดีมีเมตตาอ่ะคนสวยคนหล่อมาคู่เคียงข้างกัน